เป็นตัว เอช ที สิบแปด นะครับ เป็นตัวกล้องถ่ายภาพความร้อนนะครับ เอช ที สิบแปด เปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่อง ก็จะรอให้เครื่อง install นะครับ การใช้งานตัวนี้ไม่ยากนะครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ เราเปิดสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ถ้าถ่ายภาพความร้อนนะครับ หลักๆนะครับ หน้าจอจะโชว์อะไรบ้างนะครับ ก็จะโชว์อุณหภูมิสูงสุดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด เห็นไหมฮะ บรรทัดล่างสุดซ้ายมือ แล้วอุณหภูมิ center อยู่ที่ สามสิบหก นะฮะ แล้วอุณหภูมิสีเขียวที่วิ่งอยู่ก็คือ อ่า สีเขียวนะครับ ตอนนี้ที่วิ่งอยู่คือ สามสิบหกจุดห้า นะครับ สีแดงที่วิ่งอยู่คือ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ มันจะมีสาม pointer นะครับ จะมีสาม pointer ที่กำหนดมาในตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเรากดซ้ายเนี่ย ภาพนะครับ เขาก็จะเป็นภาพจริงนะครับ เป็นภาพจริงให้นะครับ เป็นภาพมือจริงๆ นี่ฮะ นี่ฮะ เป็นภาพจริง สามารถกดได้ หรือว่าจะกดเป็นภาพความร้อนก็ได้นะครับ กดซ้ายหรือขวานะครับ แล้วก็เมนูนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ ฟังก์ชันแรกคือ Image นะครับ ถ้าเรากดมาเนี่ย ก็จะเป็นรูปนะครับ ที่เราถ่ายไว้นะครับ ถ้าเราต้องการลบนะครับ ก็กดบนหนึ่งครั้ง แล้วก็กด yes นะครับ อันนี้ก็คือการลบนะครับ แล้วก็อีกอันนึง Color ตรงนี้นะครับ เป็นหมวดในการเลือกสเปคสีนะครับ สีว่าเป็นสีอะไร อันนี้ผมเลือกอันแรกนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นหมวด emissivity นะครับ ก็คือตอนนี้เลือกไว้ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชัน setting ก็คือ auto off shutdown นะครับ ตรงนี้เราเลือกไว้ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ความเข้มของแสงสว่างนะครับของจอ ภาษาหน่วยนะครับ เลือกเป็นองศา C หรือฟาเรนไฮต์นะครับ setting เวลา แล้วอีกอันที่สำคัญก็คือ spot ตัวนี้ฮะ อันนี้เราเลือกให้เป็น on มันจะขึ้นเป็น spot high spot low นะครับ นะครับ ฟังก์ชันก็การใช้งานก็มีประมาณนี้ ถ้าเราต้องการเซฟก็กดยิงเข้าไป ปึก แล้วก็กด yes ตรงนี้นะครับ ภาพก็จะอยู่ในที่เราบันทึกไว้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ให้เลือก image นะครับ นี่ครับ ให้เลือก Image นี่เป็นรูปนี้นะครับ คือการใช้งานง่ายๆนะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ ที่เป็นแบตในตัวนะครับ แค่เราแค่ชาร์จ นะครับ แล้วก็สามารถดึงผ่าน ยู เอส บี นะครับ ภาพผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ ลงในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โอเคครับ